สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับ ว่าในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้ คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันอังคารนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันอังคารครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้ เมื่อเราเปิดไพ่ขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันอังคารจะได้รับพลังงานดีๆนะครับ จากไพ่1เหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนของความโชคดีในเรื่องงาน คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่หวังไว้ อะไรที่ตั้งใจไว้ มีเกณฑ์จะเป็นจริงได้ จะมีข่าวดีในเรื่องงานมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงาน คนเกิดวันอังคารในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ที่ได้ก้าวไปข้างหน้า อีก1ก้าวเป็นอย่างน้อยก็ว่าได้ในเรื่องงาน ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้ เมื่อมีไพ่ 10 เหรียญขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น จะลงทุนจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะลงทุน หากใครที่ตั้งใจจะเปิดร้านนะครับหรือว่าขยับขยายกิจการช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเป็นช่วงที่เป็นจังหวะที่เหมาะ ที่จะเริ่มต้นลงทุนหรือว่าขยับขยายกิจการนั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนใครที่ต้องไปติดต่องานไปเจรจาธุรกิจไปประชุมงานไปดีลงานนะครับก็ถือได้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่การพูดคุยการเจรจาการตกลงในเรื่องงานดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเกื้อหนุนหรือว่าเข้าทางคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายรวมถึงในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้พบเจอกับความสำเร็จที่รอคอยความสำเร็จที่ตามหาบางคนมีเกณฑ์ได้พบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้พบโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานได้จับโปรเจกต์ที่เป็นโครงการใหญ่หรือว่าได้จับโปรเจกต์ที่มีความสำคัญที่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคาร ทั้งหลายนอกจากดวงการงานจะดีแล้วบางคนยังมีเกณฑ์ นะครับที่จะได้เริ่มต้นลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองบางคนเป็นลักษณะของการลาออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองมีกิจการเป็นของตัวเองนี่ก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเป็นลักษณะของการที่นะครับทำควบคู่ไปกับงานประจำคืองานประจำก็ยังทำอยู่นะครับแต่ในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะครับในการมีอาชีพที่ 2 มีอาชีพเสริมมีอาชีพเพิ่มเติมนอกเหนือจากนะครับงานประจำที่ทำและก็เรียกได้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็น งานเสริมเป็นรายได้เสริมที่ดีให้กับคนเกิดวันอังคารด้วยนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้แหละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับถ้าจะพูดถึงอาชีพที่ดวงการงานดีดวงการงานเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็จะได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆสินค้าแบรนด์เนมนะครับคนค้าขายออนไลน์หรือว่าคนค้าขายแบบมีหน้าร้านช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษนั่นเองครับส่วนใครที่ตั้งใจจะโยกย้ายหรือว่าตั้งใจจะย้ายงานเปลี่ยนงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนไปเจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่เปลี่ยนแล้วได้ขยับฐานเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าเปลี่ยนแล้วนะครับไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมารองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานอยู่แล้วหางานเท่าไหร่สมัครงานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้บอกเลยนะครับว่าหากคุณนั้นลงมือตั้งใจสมัครงานคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานครับไพ่หนึ่งเหรียญจะเป็นตัวแทนของความสำเร็จไพ่หนึ่งคทาจะเป็นตัวแทนของการได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นหากคุณลงมือตั้งใจในการสมัครงานคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับเอาใจช่วยคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างดวงการงานดีแบบนี้แล้วดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันอังคาร 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้ไพ่3คทาครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายและไพ่ใบนี้ยังส่งพลังงานด้านบวกให้กับคนเกิดวันอังคารในเรื่องเงินการเงินจะคล่องตัวนะครับการเงินดีไม่มีติดขัดใครที่ต้องไปเจรจาติดต่องานแล้วต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าตกลงเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เรื่องของผลประโยชน์ที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องต้องบอกว่าการเจรจานั้นดูจะเป็นไป ในทิศทางที่ดีนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนอกจากการเงินคนเกิดวันอังคารการเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือแล้วคนเกิดวันอังคารยังมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมมาจากช่องทางใหม่ๆนะครับมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินบางคนมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ได้มีเงินก้อนได้มีเงินเก็บก็ในช่วงนี้แหละครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ The Empress นะครับไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่ส่งพลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันอังคารในเรื่องเงินนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมั่งคั่งและมั่นคงก็ว่าได้นะครับแต่ว่าหากใครที่กำลังรอคอยเงินก้อนใดอยู่นะครับหรือว่าอาจจะมีเงินที่ค้างยังไม่ได้รับจากใครหรือว่าจากเหตุใดก็ตามก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับเงินก็จะมาช้าหน่อยนะครับเงินที่หวังไว้เงินที่รอคอยไว้จะมาถึงอย่างแน่นอนแต่จะมาช้านะครับคนเกิดวันอังคารให้ใครยืมเงินก็จะได้คืนช้าในช่วงนี้เพราะฉะนั้นหากจะให้ใครยืมเงินก็พิจารณาให้ดีนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับดวงการเงินดีแบบนี้แต่ก็ยังมีเรื่องที่อาจจะต้องระวังนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้การเงินของคนเกิดวันอังคารจะมีรายจ่ายบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการไปสังสรรค์จากการไปพบปะเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการใช้จ่ายกับของใช้บางอย่างที่อาจจะดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะจำเป็นนักนั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายรวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินหมดไปกับบริวารหรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเป็นเหตุนั่นเองและสิ่งที่ต้องระวังให้มากคือเมื่อมีไพ่5คทาขึ้นมากำกับไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเรื่องต้องเสียเงินเสียทองหรือว่ามีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะ เรื่องเงินเงินทองทองเป็นเหตุสำหรับบางคนนะครับมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีรวมถึงให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์จะต้องผิดใจกับคนในเรื่องเงินนะครับเป็นเหตุได้คนเกิดวันอังคารทั้งหลายต้องระวังให้มากในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้นะครับคนเกิดวันอังคารครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้ถือได้ว่าภาพรวมดวงชะตาการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีเรื่องให้ต้องระวังบ้างก็นะครับขอให้ใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์ก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนั้นไม่เด่นนักนะครับการเงินจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานหรือว่าเงินที่มาจากโอกาสดีๆในเรื่องงานซะเป็นส่วนมากนะครับในเรื่องโชคลาภถ้าจะมีโชคลาภก็จะเป็นคนเกิดวันอังคารที่ได้สะสมบุญเก่าไว้นะครับก็ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่พอจะมีโชคลาภกับเขาอยู่บ้างเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยได้ทำบุญนะครับไม่ค่อยได้สร้างกุศลไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานก็อย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับไม่ได้มีโชคลาภในครั้งนี้ก็อาจจะมีโชคลาภในครั้งต่อๆไปก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายโชคลาภเป็นสิ่งที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันมาตามดวงชะตาตามบุญกุศลที่เราได้ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหวังได้ก็คือรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเรานั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนเกิดวันอังคารท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นในช่วงนี้หรือในช่วงเวลาที่ผ่านมาบอกเลยว่าให้ไปลองขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. คือผู้หญิงที่มีรูปร่างท้วมนะครับ 2. คือ มีลักษณะมีผิวขาวนะครับ ให้ลองขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีลักษณะดังกล่าวนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีในเรื่องเงินเงินทองทองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้นะครับการเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับแถมยังมีคนคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นดวงชะตาการเงินที่ดีนะครับสิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะต้องระวังไว้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ที่ผ่านเข้ามาหน้าจอมือถือแล้วล่อหลอกให้เรากดด้วยข้อความต่างๆหรือนะครับเพจปลอมนะครับที่ขายสินค้าปลอมหรือว่าขายกล่องสุ่มนะครับแล้วก็หลอกว่าเราได้รางวัลใหญ่ได้แจ็คพอตใหญ่แต่จะต้องโอนเงินไปเพิ่ม นะครับสุดท้ายเสียทั้งเงินที่ซื้อของและเสียทั้งเงินที่โอนไปเพิ่มนะครับหรือใครที่ทำงานออนไลน์นะครับ แล้วโดนหลอกให้โอนเงินไปเปิดบัญชีระวังจะสูญเงินนะครับมีหลายคนที่โดนแล้วก็ ทักอาจารย์ปอคนเปิดดวงเข้ามาทักมาปรึกษานะครับขอคำปรึกษาเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับต้องระวังนะครับและที่สำคัญเตือนผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านด้วยนะครับให้ระวังให้ดีนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใครที่มีปัญหามีความทุกข์ใจใดๆในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเคยโดนโกงโดนมิจฉาชีพเล่นงานในรูปแบบใดๆก็ตามนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อที่นะครับจะแบ่งปันความรู้ให้กับ เพื่อนนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายได้รับรู้รับทราบร่วมๆกันนะครับส่วนใครที่มีปัญหาใดอยากปรึกษาอาจารย์ปอคนเปิดดวงในเรื่องใดก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับรบกวนทัก LINE ID สอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันอังคาร 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารดูจะสดใสดูจะสดชื่นนะครับเพราะว่าได้รับพลังงานดีๆจากไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะส่งพลังงานด้านบวกให้กับคนเกิดวันอังคารรวมถึงไพ่ The Sun และไพ่ Queen of Cup หรือว่าราชินีแห่งถ้วยด้วยนะครับที่ต่างส่งพลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันอังคารในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาทะเลาะกับคนรักหรือว่าอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะครับ11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะสามารถคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้ใครที่เคยทุกข์ใจหรือว่ามีเรื่องเศร้าใจ 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณนะครับทำให้จิตใจของคุณนั้นได้รับการเยียวยา และก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจะมีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ไพ่ The Empress ครับไพ่จักรพรรดินีใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางและจะพูดถึงการที่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นั้นนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีไพ่ The Sun จะเป็นไพ่ที่สนับสนุนความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ทำให้การคบหาดูใจกันในครั้งนี้มีความหวังนะครับและต่างฝ่ายต่างก็เติมเต็มความสุขเติมเต็มความอบอุ่นเติมเต็มความสบายใจให้แก่กันและกันนั่นเองนะครับและไพ่ราชินีแห่งถ้วยยังพูดถึงนะครับความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนให้แก่กันและกันครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่แต่งงานแล้วแล้วรอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดานะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีข่าวดีมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์การได้มีบุตรมีธิดาสมใจก็ในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้แหละครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่นะครับคบหาดูใจกันมาได้สักพักนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เก็บกระเป๋าเก็บของเก็บเสื้อผ้าย้ายไปอยู่ด้วยกันก็ในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายนนี้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะเดินหน้าและเป็นการเดินทางไปในทิศทางที่ดีไปในทิศทางที่มีความสุขความสบายใจคนเกิดวันอังคารจะได้เติบโตในความสัมพันธ์ผ่านความสุขที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นการได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าตรงกับใจคุณนะครับหรือเรียกได้ว่าเจอคนที่ตรงสเปคนั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ครับคนเกิดวันอังคารครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วง 11 จนถึง 20 มิถุนายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงการเงินและดวงการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันอังคารนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนคนเกิดวันอังคารท่านใดนะครับ ที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับและตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงมีปุ่มแตงแล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยหรือคนเกิดวันอังคารท่านใดนะครับที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจใดๆหรือความรักของคุณเป็นรูปแบบใดสามารถที่จะพิมพ์มาบอกเล่าให้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฟังได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์มาได้อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝาก คำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคำทำนายดวงชะตาก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราต้องลิขิตเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ความสุขของคุณชีวิตของคุณคุณเลือกได้เสมอนะครับและจงเลือกให้ดีเมื่อมีโอกาสที่จะเลือกนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995